สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับใครใครก็เข้าครัวนะครับอาร์มเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับชอบทานเครื่องดื่มเย็นๆนะครับอย่างเช่นพวกสมูทตี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งสมูทตี้ที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับต้องยกให้สตรอเบอรี่สมูทตี้นั่นเองนะครับซึ่งเมนูนี้นะครับสามารถใช้ทั้งผลไม้สดนะครับสตรอเบอรี่สดหรือว่าจะเป็นตัวสตรอเบอรี่แช่แข็งก็ได้นะครับที่จะมาทำกันรสชาติแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับอีกทั้งยังรสชาติที่แบบเปรี้ยวนะครับตัดหวานจากน้ำเชื่อมเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นมากขึ้นด้วยนะครับถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูสตรอเบอรี่สมูทตี้นะครับอย่างแรกเลยน้ำแข็งครับให้เพื่อนเนี่ยหาซื้อน้ำแข็งที่เป็น เม็ดเล็กๆหน่อยนะครับจะได้เอาไปปั่นง่ายนะฮะสตรอเบอรี่ครับเพื่อนๆสามารถใช้เป็นสตรอเบอรี่สดนะครับหรือจะใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งก็ได้ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเลยนะครับว่าหาซื้อแบบไหนได้นะครับแต่วันนี้อาร์มเลือกใช้เป็นสตรอเบอรี่สดเพราะว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมานะฮะก็เลยแบบว่าเออใช้สดไปเลยนะครับ น้ำเชื่อมครับ ส่วนผสมมีเพียงเท่านี้เองครับถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เรามาลงมือทำเมนูสตรอเบอรี่สมูทตี้กันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาสตรอเบอรี่สดเนี่ยใส่ลงไปในโถปั่นก่อนนะครับโอ้เยอะมากเลยนะครับวันนี้ เป็นลูกเล็กๆครับรสชาติค่อนข้างเปรี้ยวนะครับเมื่อกี้อาร์มแอบชิมมาแล้วนิดนึงต่อไปเราก็จะใส่น้ำแข็งนะครับ ลงไปประมาณหนึ่งถ้วยนะฮะ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมนะครับ ใส่ลงไปเลย เยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าผลไม้ค่อนข้างเปรี้ยวนะฮะจากนั้นเราก็ปิดฝาครับ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับง่ายมากๆเริ่มที่ speed ต่ำก่อนนะครับ พอน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆนะครับกลายเป็นก้อนเล็กจากนั้นเราก็ใช้ speed สูงสุดนะครับปั่นให้ทุกอย่างเนียนดีเดี๋ยวอาร์มจะปั่นให้ละเอียดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกันนะครับ ในที่สุดนะครับสตรอเบอรี่สมูทตี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะเรียกว่าน้ำสตรอเบอรี่ปั่นก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าการเอาน้ำผลไม้เนี่ยไปปั่นก็จะเรียกว่าสมูทตี้หรือว่าจะเป็นพวกเฟปเป้อะไรอย่างเงี้ยก็คือขึ้นอยู่กับที่เขาจะเรียกกันนะครับนี่หน้าตาน่ารับประทานเลยนะครับวันนี้อาร์มเสิร์ฟคู่กับตัวสตรอเบอรี่มูสด้วยนะครับทานเข้ากันมากเลยนะครับในช่วงที่สตรอเบอรี่ราคาถูกเนี่ยก็สามารถซื้อสตรอเบอรี่สดมาทำนะครับหรือว่าถ้าช่วงที่ไม่มีสตรอเบอรี่สดก็สามารถใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะครับมาทำได้เหมือนกันนะครับรสชาติอร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับแล้วก็สูตรนี้นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามนะครับ วิธีทำกันอย่างละเอียดนะครับได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี นะครับวันนี้อาร์มขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ